ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Itsaree นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับพื้นฐานในการตรวจเช็คซ่อมบอร์ดแอร์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่สนใจนะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากภาคการจ่ายไฟนะครับของบอร์ดก่อนนะครับ โดยอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับในบอร์ดนะครับ เมื่อกระแสไฟเข้านะครับ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้านะครับ ก็จะไปเจออุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือฟิวส์นะครับ โดยที่ฟิวส์นั้นเป็นอุปกรณ์ป้องกันวงจรไฟฟ้านะครับ จากการที่มีกระแสไหลผ่านวงจรมากเกินไปนะครับ หรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ เมื่อกระแสไฟฟ้านะครับไหลผ่านวงจรมากเกินไปนะครับ หรือเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ก็จะทำให้พลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นนั้นมีความร้อนมากจนฟิวส์นั้นหลอมละลายนะครับ ก็เนื่องจากว่าฟิวส์นั้น ทำมาจากโลหะที่มีจุดหลอมเหลวต่ำจึงทำให้วงจรขาดได้ง่ายนะครับ เมื่อวงจรขาดแล้วนะครับ ก็จะเกิดการตัดกระแสไฟฟ้าออกจากวงจรไฟฟ้าทันทีนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย กับอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับในบอร์ดนะครับ โดยตำแหน่งของฟิวส์นั้น จะอยู่ตำแหน่งแรกนะครับที่ไฟ เอ ซี เข้าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้านะครับ ในการตรวจเช็คฟิวส์นั้นนะครับ เราสามารถตรวจเช็คด้วยตาเปล่าด้วยการมองเห็นได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีรอยไหม้นะครับ หรือมองเห็นเส้นลวดข้างในนะครับขาดนะครับ ก็แสดงว่าฟิวส์นั้นขาดนะครับ หรือตรวจเช็คด้วยโดยใช้มิเตอร์เข็มนะครับ โดยตั้งย่านวัด ค่าความต้านทานไปที่ อาร์ คูณหนึ่งนะครับ ถ้าฟิวส์ปกตินะครับ เข็มมิเตอร์ จะขึ้นค่าความต้านทาน แต่ถ้าฟิวส์นั้นขาดนะครับ เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้น นะครับ หรือตั้งย่านวัดไปที่บัซเซอร์เสียง คือเช็คด้วยเสียง ถ้าฟิวส์ปกตินั้นจะมีเสียงดังขึ้นนะครับ แต่ถ้าฟิวส์ขาดจะไม่มีเสียงดังขึ้น นะครับ สรุปง่ายๆคือฟิวส์นั้นเป็นอุปกรณ์ป้องกัน กรณีไฟฟ้าเกินนะครับ กรณีไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ จะทำให้ฟิวส์นั้นขาด เมื่อขาดแล้วเนี่ย มันจะป้องกัน มันก็จะตัดกระแสไฟฟ้าไม่ให้วิ่งผ่านตัวมันไปนะครับ ก็ทำให้ ก็จะเป็นการป้องกันอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ให้รับความเสียหายในบอร์ดได้นะครับ อุปกรณ์ต่อมา ถัดจากฟิวส์ก็จะเป็นวาริสเตอร์นะครับ ซึ่งวาริสเตอร์นั้นเป็นตัวต้านทานชนิดหนึ่งนะครับ มันมีหน้าที่ในการป้องกันฟ้าผ่าไฟตก ไฟเกิน หรือไฟกระชากนะครับ ตัววาริสเตอร์นั้นนะครับ มันเป็นสารกึ่งตัวนำชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผลิตมาจากซิลิคอนคาร์ไบด์สังกะสีออกไซด์หรือไททาเนียมออกไซด์นะครับ โดยเขาจะ บดสารเหล่านี้ให้เป็นเมล็ดเล็กๆนะครับ แล้วนำไปเผาที่อุณหภูมิสูงๆจนแข็งตัวเป็นเซรามิกนะครับ ฉะนั้นตัวถังของวาริสเตอร์นั้นจะเป็นเซรามิกนะครับ การใช้วาริสเตอร์นะครับจะใช้เป็นวงจรป้องกันอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ให้ได้รับความเสียหายนะครับ เมื่อกระแสไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้าในวงจรเกิดการเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นนะครับ วาริสเตอร์จะทำหน้าที่แบ่งกระแสไฟฟ้าหรือลดแรงดันไฟฟ้านะครับ โดยการทำงานของวาริสเตอร์นั้นนะครับ เมื่อกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านฟิวส์มานะครับ ในกรณีที่กระแสไฟฟ้ามีแรงดันไฟฟ้าที่ต่ำกว่าค่าของวาริสเตอร์ที่กำหนดมานะครับ ตัววาริสเตอร์นี้จะมีความต้านทานสูงนะครับ และจะไม่มีกระแสไฟฟ้าผ่านวาริสเตอร์เลยนะครับ กระแสไฟฟ้าจะวิ่งผ่านไปยังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ต่อไปนะครับ แต่ถ้าหากว่ากระแสไฟฟ้านะครับที่ผ่านฟิวส์มา มีแรงดันที่สูงนะครับ มีไฟฟ้าเกินอย่างเงี้ยครับ มีฟ้าผ่านะครับ พูดง่ายๆคือมีแรงดันที่สูงนะครับ สูงกว่าค่าแรงดันที่กำหนดมาของวาริสเตอร์นะครับ ซึ่งวาริสเตอร์ตัวนี้เมื่อเจอแรงดันไฟฟ้าที่สูงนะครับ มันจะมีค่าความต้านทานที่ต่ำลงมากนะครับ เมื่อมีค่าความต้านทานที่ต่ำลงมากแล้วนะครับ กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านฟิวส์ผ่านวาริสเตอร์ ย้อนกลับไปลง ground นะครับ ซึ่งกระแสไฟฟ้านั้นจะไม่ผ่านไปที่โหลด หรือจะไม่ผ่านไปที่วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะทำให้เป็นการรักษา วงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในนะครับ เมื่อกระแสไฟฟ้าสูงสูงวิ่งผ่านฟิวส์วิ่งผ่านวาริสเตอร์นะครับ ย้อนไปลง ground แล้วนะครับ ก็จะทำให้ฟิวส์ขาดในที่สุด ก็จะเป็นการตัดวงจรไฟฟ้านะครับ ทันทีนะครับ ฉะนั้นแล้วไฟฟ้าก็จะสิ้นสุดที่ฟิวส์ไม่สามารถที่จะเข้าไปที่อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ในแผงวงจรได้นะครับ ตัวต่อมา ที่เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันกระแสเกินนะครับ ก็คือรีซิสเตอร์กันกระโชก ซึ่งรีซิสเตอร์กันกระโชกในวงจรนะครับ ใช้รีซิสเตอร์แบบวาล์วาล์วหรืออากระเบื้องนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ป้องกันกระแสกระโชกนะครับ ในขณะเริ่มทำงาน อาจมีกระแสไหลเข้าสู่วงจรมากเกินไปนะครับรีซิสเตอร์กันกระโชกจะดึงกระแสผ่านตัวมันเล็กน้อยนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้กระแสที่วิ่งสวิงเข้ามาสร้างความเสียหายในวงจรนะครับ หรือภาคจ่ายไฟได้นะครับ ซึ่งตัวรีซิสเตอร์กันกระโชกนั้นก็จะ เป็นอุปกรณ์ป้องกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของ R นะครับหรือว่าตัวต้านทานนะครับสำหรับอาการเสียของวาริสเตอร์นั้นจะเป็นลักษณะคือจะไหม้ หรือถ้าโดน ฟ้าผ่าหรือไฟ เกินมากๆเนี่ยตัวมันเองจะระเบิดนะครับเราก็สามารถที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับเมื่อมีการไหม้หรือว่า มีการระเบิดของวาริสเตอร์นะครับโดยในการตรวจเช็ควาริสเตอร์นั้นเราสามารถตรวจเช็คได้โดยใช้มิเตอร์เข็มนะครับในการตรวจเช็คนะครับ โดยตั้งย่านวัดนะครับไปที่ ค่าความต้านทาน โดยใช้เข็มมิเตอร์ทั้งสองเข็มนะครับ วัดไปที่ขาทั้งสองข้างของวาริสเตอร์นะครับถ้าวัดแล้วนะครับ เข็มขึ้นนะครับก็แสดงว่าวาริสเตอร์ ช็อตหรือเสียนะครับแต่ถ้าวัดแล้วเข็มไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าวาริสเตอร์ตัวนั้นดีนะครับเพราะว่ามันเป็นค่าอนันต์ไม่สามารถวัดค่าได้นะครับต่อมาเรามาดูตัวต้านทานชนิดอื่นๆบ้างนะครับ ซึ่งตัวต้านทานนั้น หรือ resistor นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ผลิตมามีค่าเฉพาะค่าค่าหนึ่งนะครับที่ใช้ในการต้านทาน การไหลของกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีการใช้มากที่สุดนะครับในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ มักเรียกสั้นๆว่า R นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติในการลดกระแส ไฟฟ้านะครับและลดแรงดันไฟฟ้านะครับ โดยสามารถนำมาใช้ทั้ง แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับและแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับซึ่งมีสัญลักษณ์นะครับ ดังภาพนี้นะครับซึ่งหน่วยของความต้านทานนั้นนะครับค่าความต้านทาน ถูกกำหนดให้มีค่าหน่วยเป็นโอห์มนะครับโดยเขียนสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์โอเมก้านะครับซึ่งได้จากค่ามาตรฐาน โดยการเอาค่าแรงดันไฟฟ้าหนึ่งโวลต์นะครับ ต่อกับความต้านทานหนึ่งโอห์มนะครับและทำให้มีกระแสไหลในวงจรหนึ่งแอมป์นะครับพูดง่ายๆก็คือ แรงดันไฟฟ้าหนึ่งโวลต์นะครับ จะมีความต้านทานหนึ่งโอห์มนะครับและมีการไหลของกระแสไฟฟ้าหนึ่งแอมป์นะครับในตัวต้านทานชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งตัวต้านทานนั้นก็ แบ่งชนิด ออกได้หลายรูปแบบนะครับซึ่ง เรา ซึ่งผมจะแนะนำนะครับการแบ่งตามชนิดการใช้งานของตัวต้านทานนะครับการแบ่งตามชนิดของ การใช้งานของตัวต้านทานนั้นนะครับ ชนิดแรกนะครับก็จะเป็นความต้านทานชนิดคงที่นะครับ คือความต้านทานที่มีค่าแน่นอนนะครับไม่สามารถแปรเปลี่ยนค่าของตัวมันเองได้นะครับโดยมากแล้วตัวต้านทานชนิดนี้นะครับจะมีชื่อเรียกตามวัสดุที่เรา ที่ที่นำมาสร้างนะครับเช่น คาร์บอน ฟิล์มคาร์บอน ฟิล์มโลหะนะครับ หรือพวกเส้นลวดที่ผสมกับโลหะนะครับ ต่อมาเป็นตัวต้านทานชนิดเปลี่ยนค่าได้นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง ลักษณะคือการใช้งานที่เป็น rheostat นะครับ อันนี้ก็เพื่อควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจรนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะการต่อวงจรอนุกรมกับโหลดนะครับ สอง คือการใช้งานเป็น potentiometer นะครับ คือใช้สำหรับควบคุม voltage ของวงจรนะครับ หรือใช้สำหรับปรับสัญญาณต่างๆนะครับ ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เช่น volume นะครับ ปรับเพิ่มเสียงเร่งเสียง volume นะครับ ปรับเพิ่มเบสลดเบสนะครับ หรือปรับความสว่างของแสงนะครับ ของทีวีนะครับ ตัวต้านทานแบบพิเศษที่เป็น thermistor นะครับตัว thermistor นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงนะครับ กล่าวคือค่าความต้านทานในตัวของมันนั้น จะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมินะครับ เช่นแบบ เอ็น ที ซี นะครับ เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าความต้านทานจะลดลง หรือแบบ พี ที ซี นะครับ เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น ค่าความต้านทานจะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็ตัวต้านทานชนิดนี้นะครับ จะนำไปใช้ในการตรวจสอบความร้อนของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ต่อมาตัวต้านทานชนิดพิเศษอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว แอล ดี อาร์ นะครับ ซึ่งตัว แอล ดี อาร์ นั้นเป็นตัวต้านทานที่เปลี่ยนแปลงค่าความต้านทานตามความเข้มของแสงนะครับ โดยมีคุณสมบัติเมื่อได้รับแสงสว่างมาก ค่าความต้านทานจะต่ำ และได้รับแสงสว่างน้อย ค่าความต้านทานจะสูงขึ้นนะครับ เช่นการนำ แอล ดี อาร์ มาประยุกต์นะครับ เป็นวงจรควบคุมสวิตช์เปิดปิดตามแสงนะครับ สามารถต่อวงจรได้สองแบบคือวงจรการทำงานตอนกลางคืน และแบบให้วงจรทำงานตอนกลางวันนะครับ โดยการต่อ แอล ดี อาร์ สลับตำแหน่งกันนะครับ ก็สำหรับตัวต้านทานนะครับ ยังไม่จบนะครับ ก็ไว้ต่อกันในคลิปหน้านะครับ ซึ่งในคลิปหน้าจะมาพูดถึงวิธีการอ่านค่าของตัวต้านทานนะครับ แล้วก็การตรวจเช็คดีเสียของตัวต้านทานนะครับ ว่าตรวจเช็คยังไงนะครับ ไว้เผื่อตรวจเช็คซ่อมบอร์ดแอร์นะครับ เราจะได้ตรวจเช็คได้ถูกนะครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ